สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda CRV Turbo รุ่น E สีขาวแพลทินัม คันนี้ราคา 1,431,000 บาทค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้ค่ะ 25 มกราคม 2568 บริการจัดส่งให้ถึงบ้านด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์นะคะ คันนี้จัดส่งที่จังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ติดต่อซื้อรถกับเมย์โดยการทักมาทางไลน์ค่ะ จากนั้นเมย์ก็ส่งใบเสนอราคาให้ ลูกค้าถูกใจก็โอนจองเข้าบัญชีบริษัท หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อนัดหมายทำสัญญาให้ถึงที่ค่ะ หลังจากไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เมย์ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งตามข้อตกลงที่ให้ไว้ในใบเสนอราคาค่ะ สำหรับคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งจัดเต็มและเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอะไรกันบ้าง เริ่มต้นการแนะนำกันเลยค่ะ เริ่มต้นการสำหรับฟิล์มนะคะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus ค่ะ ลูกค้าเลือกบานหน้า 40% และรอบคัน 60% ค่ะ เมย์มีให้เลือก 40% 60% และ 80% นะคะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus นะคะ มืดด้านนอก แต่ใสเคลียร์ด้านในค่ะ ภายในใสเคลียร์แบบนี้ขับง่ายสบายตานะคะ กันความร้อนได้ดีค่ะ ระบายความร้อนได้เร็ว ปกป้อง UV ได้สูงสุดถึง 99% นะคะ บานหน้าลูกค้าเลือก 40% และรอบคัน 60% ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็มนะคะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังทำเคลือบเซรามิกด้วยค่ะสำหรับเคลือบเซรามิกนะคะ เป็นแพ็กเกจของ 3M แพ็กเกจมีทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ รับประกันให้ 3 ปีเต็ม ครั้งแรกเมย์ทำให้เลย 1 ครั้ง ก่อนส่งมอบรถนะคะ โดยไม่ตัดแพ็กเกจ และอีก 6 ครั้งที่เหลือค่ะ เจอกันทุก 6 เดือน สามารถกลับเข้ามาเคลือบเซรามิกซ้ำได้นะคะ ที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ ที่นี่ โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันนะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ แนะนำให้ลูกค้านัดหมายกับเมย์ก่อนเข้ารับบริการนะคะ และจะมีค่าบริการ 1,070 บาทต่อครั้งค่ะสำหรับการเคลือบเซรามิกในครั้งถัดไปค่ะ นอกจากนี้นะคะคันนี้ยังทำพ่นกันสนิมด้วยนะคะสำหรับการพ่นกันสนิมนะคะ ช่างก็จะทำการยกรถของลูกค้าขึ้น แล้วก็จะพ่นน้ำยาป้องกันสนิมบริเวณใต้ท้องรถในจุดที่เป็นเหล็กทุกจุดค่ะ ป้องกันการเกิดสนิมนะคะ แพ็กเกจ 14 ครั้ง รับประกันให้ 7 ปีเต็มค่ะ ครั้งแรกเมย์ทำให้เลย 1 ครั้ง ก่อนส่งมอบรถนะคะ ไม่ตัดแพ็กเกจ และไม่มีค่าบริการนะคะสำหรับครั้งแรก ครั้งถัดไปนะคะ มีค่าบริการ 482 บาทต่อครั้งค่ะ กลับมาทำซ้ำทุก 6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถนัดหมายกับเมย์ได้นะคะสำหรับการเคลือบเซรามิก แล้วก็การพ่นกันสนิม และสามารถเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกันได้เลยนะคะ ทุก 6 เดือนค่ะ สำหรับการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ Honda ได้ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ สำหรับเครื่องเทอร์โบนะคะ ก็เช็คระยะทุก 6 เดือน หรือจนกว่าจะมีการแจ้งเตือนที่มาตรวัดนะคะ ก็สามารถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ Honda ได้เลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ แรงถึง 190 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบที่สามารถเติม E85 ได้ด้วยนะคะ ความประหยัดสูงสุดของคันนี้ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ นอกจาก E85 นะคะ E20 ก็เติมได้นะคะ รวมถึงแก๊สโซฮอล์ 91 และแก๊สโซฮอล์ 95 ก็เติมได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คันนี้ยังติดตั้งคิ้วกันสาดขอบโครเมียมด้วยนะคะสำหรับชิ้นงานคิ้วกันสาดติดตั้งที่ขอบประตูด้านบนแบบนี้ค่ะ ชิ้นงานเป็นของแท้นะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda คิ้วกันสาดนะคะ นอกจากจะติดตั้งเพื่อความสวยงามแล้ว ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ เวลาจอดรถตากแดด สามารถลดกระจกลงมานะคะ ให้อยู่ในระยะของคิ้วกันสาด ทำให้ระบายความร้อนในห้องโดยสารนะคะ หากมีฝุ่นหรือฝนตกนะคะ ก็จะไม่กระเด็นหรือปลิวเข้ารถค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีชุดกันรอยมือจับประตูแบบโครเมียมค่ะ ชิ้นงานจะติดอยู่ในหลุมในเบ้าแบบนี้จะไม่ล้นออกมานะคะ เปิดปิดประตูก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยค่ะ ติดตั้งให้ทั้ง 4 ประตูนะคะสำหรับชุดกันรอยมือจับประตูแบบโครเมียมค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ คันนี้ติดตั้งบันไดข้างและชุดตกแต่งประตูข้างค่ะ ชิ้นงานเป็นของแท้เช่นเดียวกัน สำหรับบันไดข้างนะคะ เวลาติดตั้งแล้วนะคะ มองจากด้านข้างก็จะไม่เห็นเลยนะคะ ไม่ล้นออกมาค่ะ แต่ถ้าเวลาจะใช้งานนะคะ ลูกค้าเปิดประตู สามารถเหยียบบันไดข้างแล้วก็ก้าวขึ้นรถได้เลยทำให้ระยะการก้าวขึ้นรถสั้นลงนะคะ ขึ้นรถได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเด็กๆ หรือว่าผู้สูงอายุค่ะ สำหรับชุดตกแต่งประตูข้างนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ติดตั้งที่ข้างประตู แล้วก็มีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลติดตั้งให้ชิ้นงานของชุดแต่งให้ด้วยนะคะ บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้จาก Honda ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้งชุดตกแต่งฝาท้ายคิ้วโครเมียมค่ะ ชิ้นงานเป็นโครเมียมนะคะ เวลาติดตั้งแล้วรถก็จะดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รับกับ Honda นะคะ โลโก้ Honda ที่เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ชิ้นงานเป็นของแท้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างก็จะมีคิ้วกันรอยกันชนหลังนะคะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดค่ะ ตำแหน่งการติดตั้งเป็นสีดำนะคะ เซ็นเซอร์ก็ทำสีดำค่ะ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือน เวลาผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลัง หรือว่าเกียร์ R นะคะ เวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลัง เซ็นเซอร์ตรวจจับก็จะร้องเตือน ทำให้ผู้ขับขี่เบรกรถหรือว่าหยุดรถได้ทันค่ะ ประตูด้านหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ตำแหน่งการเปิดปิดอยู่ใต้โลโก้ Honda ค่ะ กด 1 ครั้งมีเสียงสัญญาณตี๊ดนะคะ ประตูด้านหลังเปิดขึ้นให้แบบนี้เลยค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ และเปิดปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีนะคะ สามารถใช้เท้าค่ะ สอดเข้าไปใต้กันชนด้านล่างตรงกลางนะคะ จะมีเซ็นเซอร์เตะเข้าไป 1 ครั้งนะคะ พอมีเสียงตี๊ดก็จะเปิดและก็จะปิดให้นะคะ สามารถเปิดและปิดได้นะคะ โดยการสอดเท้าเข้าไปใต้กันชนตรงนี้ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะภายในเมติดตั้งแผงครอบกันรอยขอบห้องสัมภาระท้ายเป็นโครเมียมให้ด้วย 2 ชิ้นนะคะสำหรับชิ้นงาน เวลายกของขึ้นและลงนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนค่ะ มีหมอนผ้าห่มนะคะ หมอนรองคอ นวมหุ้มเบลต์นะคะ กระบะถาดท้าย เป็นของแท้ให้ด้วยนะคะสำหรับกระบะถาดท้าย ด้านล่างค่ะก็จะมีล้ออะไหล่ ชุดแม่แรงเครื่องมือให้ด้วยนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถ ล้ออะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กให้ด้วยค่ะ มีแผ่นกั้นห้องสัมภาระท้ายนะคะ เวลาจะใช้งานลูกค้าดึง แล้วก็ให้มาอยู่ในตำแหน่งล็อกนะคะ ตรงนี้ ดึงออกมาง่ายมากค่ะ พอดึงออกมาก็สามารถปิดกั้นนะคะ การมองเห็นสัมภาระที่เราวางไว้ด้านล่างนะคะ เพิ่มความปลอดภัยต่อการใช้งานต่อทรัพย์สินของเราได้ด้วยนะคะ เวลาไม่ใช้ก็รูดเก็บได้ค่ะ คันนี้ติดตั้งแผ่นกันรอยพนักพิงหลังให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เมย์พับเบาะลงไป เวลาพับเบาะลงไปแล้วก็จะเพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ เยอะมากๆนะคะสำหรับพื้นที่การวางของของรถยนต์ Honda CRV ค่ะ อเนกประสงค์สวยสปอร์ตหรูหราประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะคะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง หลังคาด้านบนเป็นสีเบจค่ะ ในรุ่นนี้ไม่มีหลังคาสลูปนะคะ ประตูด้านหลังสำหรับผู้โดยสารนะคะ ก็เปิดได้กว้างตั้งฉากแบบนี้เลย ก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะคะ ประตูกว้างมากๆค่ะ เวลาเปิดใช้งาน เบาะถ้าต้องการจะปรับขึ้นนะคะ ก็ยกขึ้นได้เลย ดันขึ้นแบบนี้ได้เลย ถ้าต้องการจะพับค่ะ บีบตรงนี้ พับง่ายมากนะคะสำหรับเบาะของ Honda CRV ในรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างนะคะสำหรับภายในนะคะ ก็กว้างขวางอย่างที่เมย์บอกนั่งสบายค่ะ ก้าวขึ้นก้าวลงได้อย่างสะดวกประตูสำหรับผู้ขับขี่ก็เปิดได้กว้างเช่นเดียวกันนะคะ มีคิ้วบันไดหรือว่าสครับเพจแบบ LED ค่ะแบบมีไฟนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังปรับขึ้นปรับลงปรับเอนหลัง มีปุ่มดันหลังนะคะ แล้วก็มี Memory Seat ค่ะ สามารถบันทึกตำแหน่งที่นั่งคนขับได้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ วิธีการตั้งค่าหรือว่าการปรับที่นั่งนะคะ ลูกค้าสตาร์ทเครื่องหรือเปิดระบบไฟให้ระบบไฟของรถทำงาน จากนั้นปรับตำแหน่งเบาะที่ต้องการค่ะ แล้วก็กดเซต1ครั้งนะคะ แล้วก็กดตัวเลขก็จะเป็นการบันทึก เช่นเดียวกันค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ปรับเบาะก่อนค่ะ กดเซตแล้วก็กดเลข2สามารถบันทึกซ้ำๆได้นะคะ เปลี่ยนได้ตลอดเลยค่ะ ต้องการบันทึก ตำแหน่งการขับ ในท่าที่ถนัดนะคะ ก็สามารถบันทึกเอาไว้ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ เวลา มีคนอื่นมาขับรถของเรา แล้วก็ปรับที่นั่งเรา เราก็สามารถกดกลับมาได้เลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 8 ตำแหน่งด้วยกัน อยู่ที่เบาะคู่หน้านะคะ ด้านซ้ายด้านขวา คอนโซลด้านหน้านะคะ ฝั่งผู้โดยสารในพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ม่านถุงลม ซ้ายขวาและที่ เหนือเข่าคู่หน้าซ้ายขวานะคะ รวม 8 จุดปลอดภัยทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ มาตรวัดนะคะก็จะมีจอแสดงผลแบบ TFT นะคะ สามารถเลือกตั้งค่า เลือกเมนูการใช้งานต่างๆ บนพวงมาลัยได้เลยนะคะ มีรอบเครื่องยนต์รอบความเร็วนะคะ เลขไมล์รวม อุณหภูมิภายนอกตำแหน่งเกียร์ปริมาณน้ำมัน นาฬิกาบอกเวลาค่ะ ตอนนี้ 9:08 น.นะคะสำหรับวันนี้วันที่ 24 มกราคมค่ะ เมย์ทำรีวิวสำหรับรถคันนี้นะคะ ที่เตรียมส่งมอบขึ้นเทรลเลอร์เย็นวันนี้แล้วก็จะส่งให้ ถึงบ้านลูกค้าเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 25 ซึ่งสำหรับลูกค้าที่รับบริการจัดส่งนะคะ ก็จะต้องชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อนรถส่งมอบ 1 วัน คันนี้ชำระค่าใช้จ่ายครบแล้วนะคะ ออกใบเสร็จให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมย์ถ่ายใบเสร็จส่งให้ลูกค้าดูก่อน ในส่วนของใบเสร็จตัวจริง แล้วก็เอกสารการรับรถ พนักงานขับรถจะ นำไปให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้ค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ สามารถปรับมุมมองได้ด้วยมุมกว้าง มุมปกติ มุมสูง กดเลือกดูได้เลย แล้วเมื่อกี้มีเสียงสัญญาณตีดนะคะ เสียงเซ็นเซอร์ทำงานก่อน1ครั้ง เวลาถอยใกล้สิ่งกีดขวางก็จะร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าสามารถฟังเสียงจากเซ็นเซอร์ แล้วก็มองภาพจากหน้าจอได้ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ป้องกันการชนด้านหลังค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็จะมีกล้องแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะคะ หรือว่า Lane Watch ค่ะ เมย์กดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ภาพก็จะมาแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงแบบนี้ หรืออีกหนึ่งวิธีค่ะ ถ้าไม่กดไฟเลี้ยวซ้าย ที่ก้านไฟนะคะ กดตรงนี้1ครั้งค่ะ ภาพจาก Lane Watch ก็จะมาแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงเช่นเดียวกันค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ปรับเป็นอุณหภูมิได้ แล้วก็ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ เปิดปิดกด on off ตรงนี้นะคะ เพิ่มความแรงพัดลมหมุนขวา ลดความแรงพัดลมหมุนซ้าย อุณหภูมิค่ะ เพิ่มอุณหภูมิหมุนขวาแบบนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศา หมุนกลับมาด้านซ้ายเป็นการลดอุณหภูมินะคะ ต้องการแยกซ้ายและขวากดซิงค์ตัวนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ ปรับอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยซ้ายขวา อุณหภูมิจะแยกได้นะคะ ถ้าต้องการรวมอุณหภูมิกดตัวนี้ค่ะ ให้ไฟสีเขียวทำงานอุณหภูมิก็จะเท่ากัน AC off ถ้าแอร์ไม่เย็นสังเกตเป็น off อยู่หรือเปล่าให้กดเป็น on นะคะ มีฝ้าเกาะกระจกหน้ากดไล่ฝ้าหน้า มีฝ้าเกาะกระจกหลังกดไล่ฝ้าหลัง ไม่มีกดปิดออกไปได้เลย โหมดเป็นการเลือกทิศทางว่าต้องการให้ลมแอร์ออกด้านไหน ตอนนี้ออกด้านหน้าอย่างเดียวตามรูปนะคะ ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียวกดที่โหมดนะคะ ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย แล้วก็ออกด้านหน้าจะหมุนวนแบบนี้นะคะ กดที่โหมดได้เลย ต้องการให้ทิศทางลมแอร์ออกด้านไหนนะคะ เย็นตำแหน่งไหนก็กดเลือกได้เลย ถ้ารถจอดตากแดดเป็นเวลานานๆ แล้วเราขึ้นมาบนรถนะคะ ต้องการให้แอร์เย็นฉ่ำเย็นเร็วนะคะ กด Max Cool ค่ะ กด Max Cool แล้วจะมีไฟสีเขียวทำงานแบบนี้นะคะ พัดลมแรงสุด อุณหภูมิจะลดต่ำสุดนะคะทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วค่ะ หรือสามารถกด auto ก็ได้นะคะ ไฟ auto สีเขียวทำงานแบบนี้ ระบบปรับอากาศก็จะทำงานให้อัตโนมัติค่ะ รูปรถนะคะ แล้วก็จะมีลูกศรไฟสีส้มทำงานแบบนี้นะคะ เป็นการปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา แล้วก็ทำให้อากาศหมุนเวียนอยู่ภายในรถ หากต้องการระบายอากาศ ต้องการอากาศภายนอกถ่ายเทเข้ามานะคะ ก็กดปิดไฟสีส้มทำให้ไฟสีส้มหายไปนะคะ แต่ว่าเวลาขับรถเปิดแอร์เมย์แนะนำให้กดไฟสีส้มเพื่อไม่ให้กลิ่นควันฝุ่นที่อยู่ภายนอกเข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าขับรถเป็นเวลานานๆหลายๆชั่วโมงก็สามารถกดเพื่อระบายอากาศได้นะคะ กดตัวนี้ สัก 1-2 นาทีแล้วก็กดไฟสีส้มทำงานแบบนี้ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะ มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ 1 ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อ USB นะคะ Type A ช่องชาร์จแบตโทรศัพท์แบบ Type C และ มีแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะคะ เป็น Wireless Charger ลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบตแบบไร้สาย มาวางที่ตำแหน่งแท่นชาร์จได้เลยนะคะ สะดวกสบายไม่ต้องมีสายระยงระยางนะคะ ก็วางชาร์จได้เลยค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย ตำแหน่งเกียร์ P เป็นเกียร์จอดค่ะ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้าค่ะ S เดินหน้าเหมือนกันนะคะ เป็นเอาไว้เวลาต้องการเร่งแซงค่ะ เป็นเกียร์สปอร์ต เกียร์ L เป็นเกียร์ต่ำนะคะ เอาไว้ลงเขานะคะสำหรับเกียร์ L ค่ะ เบรกมือนะคะ เวลาจะใช้งานลูกค้าใช้นิ้วดึงขึ้นแบบนี้ได้เลย ไฟสีแดงนะคะ จะทำงานพร้อมกับ ที่มาตรวัดนะคะ ก็จะมีตำแหน่งเบรกมือทำงานแบบนี้ หากต้องการปลดเบรกใช้เท้าเหยียบที่แป้นเบรกก่อนนะคะ แล้วก็กดลงค่ะ เป็นการปลดเบรกนะคะ คอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งนะคะ มีพนักเท้าแขนเป็นกล่องเก็บของ กุญแจนะคะก็จะเป็นกุญแจแบบนี้ smart key นะคะเมย์มีให้ 2 ชุด สามารถกดล็อก กดปลดล็อกนะคะ กดเปิดฝากระโปรงท้ายและสตาร์ทเครื่องยนต์จากรีโมทได้ค่ะ การเปิดฝากระโปรงท้ายกดค้างนะคะ ล็อกปลดล็อกกดปล่อยได้เลยนะคะ ส่วนการสตาร์ทก็กดค้างเช่นเดียวกัน มีขั้นตอนเดี๋ยวเมย์แนะนำอีกทีนึงนะคะ กระจกมองข้างพับเก็บ อัตโนมัติแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าล็อกรถนะคะ ก็จะพับเก็บให้ ปลดล็อกก็จะกางออกให้ หรือสามารถกดได้เองนะคะ ตรงนี้ มีเซ็นทรัลล็อกล็อกปลดล็อกนะคะ กระจกก็จะเป็นปรับออโต้เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยค่ะ คันนี้ติดตั้งไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วยนะคะ ไฟส่องสว่างที่เท้าอยู่ตรงนี้ เป็นของแท้ทุกชิ้นติดตั้งโดยช่าง Honda แล้วก็ติดตั้งในส่วนของกล้องวิดีโอหน้ารถของ Modulo ค่ะ ช่างก็จะเก็บสายให้นะคะ ใส่ memory ให้ 32 จิกค่ะ กล้องจะทำการบันทึกให้อัตโนมัติทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถหรือว่าขับรถค่ะ ไฟสีส้มเมื่อกี้ที่ทำงานเป็นการบันทึกนะคะ ใน memory หรือว่าคลิปวิดีโอค่ะ จะบันทึกให้เป็นคลิปสั้นๆ คลิปละ 1 นาทีหรือว่า 60 วินาทีค่ะ ลูกค้าสามารถถอด memory นะคะ ไปใส่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์เพื่อ save ในส่วนของไฟล์คลิปวิดีโอได้ หรือง่ายกว่านั้นค่ะ โหลดแอปพลิเคชัน DVR Link นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างตัวกล้องเข้ากับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สามารถโหลดคลิปจากตัวกล้องมาไว้ที่โทรศัพท์มือถือได้เลย เอาไว้เป็นหลักฐานเป็นพยานในการขับขี่ค่ะ สำหรับ Honda CRV คันนี้รุ่น E นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ คันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เมย์ได้ส่งมอบสำหรับรุ่น E ตอนนี้รถหมดสต็อกเรียบร้อยนะคะ จะเหลือรุ่น ES นะคะ ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ มีรถพร้อมส่งมอบ โปรโมชั่นค่อนข้างดีด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจ ก็สามารถทักหาเมย์ได้เลยนะคะ เมย์จัดเต็มให้สำหรับโปรโมชั่นชุดแต่งนะคะ มีประกันภัยชั้น 1 สามารถซ่อมศูนย์ Honda ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ลองทักมาคุยกันก่อน ถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ มีบริการจัดส่งรถให้ถึงบ้าน แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัท ทุกยอดที่โอนเข้ามาจะได้รับใบเสร็จจากการเงิน ปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไงเมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเซลเมโคราชฮอนด้าด้วยนะคะ แล้วก็เมย์มีในส่วนของช่องทางการติดต่อทางเพจนะคะเซลเมโคราชฮอนด้าเพจเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน Line ID 0910477704 เบอร์โทรนะคะ 062-915-5647 แล้วก็มีช่อง TikTok ที่ทำเพิ่มด้วยนะคะ ชื่อเซลเมโคราชฮอนด้าเช่นเดียวกัน หรือหากต้องการมาดูรถที่โชว์รูมนะคะ มาหาเมได้ค่ะ โชว์รูมโคราชฮอนด้าอยู่หน้าเซฟวัน นัดหมายก่อนเข้าชมรถ หรือถ้าไม่ได้นัดหมายนะคะ ก็อย่าลืมถามหาเมนะคะ เมจะรีบมาดูแลลูกค้าถึงที่โชว์รูมเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะที่ติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ